ค่ะวัน Dalik Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆไปกราบสักการะหลวงพ่อรวยนะคะ ที่วัดเชิงเขาจังหวัดสระบุรี ไปกันเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาเที่ยววัดเชิงเขานะคะ มาสักการะ หลวงพ่อรวยนะคะ ก็มี 17 วัน 17 คืนเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆมาวัดเชิงเขาตั้งอยู่จังหวัดสระบุรีนะคะ อยู่ไม่ไกล จากตัวเมืองนะคะ
สวยไหมคะนี่วัดเชิงเขานะคะ เพื่อนๆมาสักการะหลวงพ่อรวยนะคะหลวงพ่อรวยจะอยู่ข้างบนนี้ เดี๋ยวDalik Channel จะพาขึ้นไปสักการะนะคะ ขอพรด้วยกันค่ะ ระยะทางที่เดินขึ้นไปสองข้างทางจะสวยงามมากนะคะ จะมีกล้วยไม้สีสันแล้วก็มีลำธารจัดได้สวยงามมาก เพราะว่า จะอยู่บนเขานะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
วัดเชิงเขาเที่ยวสระบุรีนะคะ ก็มาสักการะธาตุเชิงเขาหลวงพ่อรวยนะคะ อยู่ถนนเทศบาล1ซอย7นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ในตัวเมืองนะคะ ก็เป็นเทศบาล1ซอย7ปากเพียวนะคะเพื่อนๆ
หนี้เก่า ยังใช้ไม่พอ พึ่งใครไม่ได้เลยน้อง ท้อใจมาพึ่งใบบุญ หอบใจพังพังมาด้วยความหวังกำลังใจอ่อนล้า ชีวิตที่เป็นหนี้สินนำหน้า น้ำตาเปื้อนใจเป็นส่วน ครอบครัวลำบาก จนยากโหดร้ายทารุณไม่มีโชคลาภเอาไว้เป็นทุน ขอพุทธคุณให้ลูกสมหวัง สัมพุทธังจิตา จะสัจจานิปาสาธิโก พรใดอันใดสุโข ช่วยให้สำฤทธิ์สักครั้ง ขอความศักดิ์สิทธิ์ เติมชีวิตเติมแรงพลัง ทุกใจไม่มีใครถามความจนดังท่าใจลูกหมดแรง 10 นิ้ววันทา วันนี้ลูกมากราบหลวงพ่อรวยฝากตัวเป็นศิษย์ขอบุญหนุนช่วย ในยุคข้าวยากหมากแพง ให้ลูกร่ำรวย โชคช่วยลาภยศตำแหน่ง ปัดเป่าทุกใจแอบแฝงด้วยแรงพลัง องค์หลวง
เขาก็อยากได้บุญเหมือนกันนะจ๊ะนะเขาก็มาเดินเล่นเดินเที่ยวกันเหมือนกัน แต่เขาไม่มีโอกาสที่จะมาหยิบดอกไม้ไปปิดทองอย่างเราเราได้ เพราะเขาเป็นกายทิพย์นะโยมเนาะเป็นอยู่คนละโลก นะ ถ้าคนมีสัมผัสหกก็จะมองเห็นเขานะโยมนะ เขาเรียกว่าสัมผัสหก
ใจอันใด
เขาก็เดินสวน
ช่วยให้สำเร็จสักครั้ง ขอความศักดิ์สิทธิ์ เติมชีวิตเติมแรงพลัง ทุกใจไม่มีใครท่าความจนนำท่าใจลูกหมดแรง 10 นิ้ววันทาวันนี้โลกมากราบหลวงพ่อรวยฝากตัวเป็นศิษย์ขอบุญหนุนช่วย ในยุคข้าวยากหมากแพง ให้ลูกร่ำรวย โชคช่วยลาภยศตำแหน่ง ปัดเป่าทุกใจแอบแฝงด้วยแรงพลัง องค์หลวงพ่อ รวย หอบใจศรัทธามาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย
นี้จะเป็นถ้ำนะคะถ้ำเพื่อเข้าไปไหว้พระกันข้างในขอพรนะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ
กับเขาบ้างหนอ จนแล้วจนเล่า หนี้เก่า ยังใช้ไม่พอ พึ่งใครไม่ได้เลยหนอ ท้อใจมาพึ่งใบบุญ หอบใจพังพัง มาด้วยความหวังกำลังใจอ่อนล้า ชีวิตที่เป็นหนี้สินนำหน้า น้ำตาเปื้อนใจเป็นฝน ครอบครัวลำบาก จนยากโหดร้ายทารุณไม่มีโชคลาภ เป็นทุน ขอพุทธคุณให้ลูกสมหวัง สัมพุทธังชิตา จะสัจจานิปาสาธิโก ขอใดอันใดสุขโข ช่วยให้สำริดสักครั้ง ขอความศักดิ์สิทธิ์ เติมชีวิตเติมแรงพลัง ทุกใจไม่มีใครทางความจนตั้ง
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีค่ะยินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันติ
ใจลูกหมดแรง
อิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ สาธ
ในุยุคข้าวยากหมากแพง ให้ลูกร่ำรวย โชคช่วยลาภยศตำแหน่ง ปัดเป่าทุกใจแอบแฝงด้วยแรงพลัง องค์หลวงพ่อรวย สัมพุทธังชิตา จะสัจจานิปาชาติโก ขอใดอันใดสุขโข ช่วยให้สำริดสักครั้ง ขอความศักดิ์สิทธิ์ เติมชีวิตเติมแรงพลัง ทุกใจไม่มีใครทาความจนตั้งท่าใจลูกหมดแรง 10 นิ้ววันทาวันนี้ลูกมากราบหลวงพ่อรวยฝากตัวเป็นศิษย์ขอบุญหนุนช่วย ในยุคข้าวยากหมากแพง ให้ลูกร่ำรวย โชคช่วยลาภยศตำแหน่ง ปัดเป่าทุกใจแอบแฝงด้วยแรงพลัง องค์หลวงพ่อ รวย
มาวัดพึ่งรวงกราบหลวงพ่อใหญ่ท่านคือศูนย์รวมดวงใจ ตั้งแต่สมัยปลายอยุธยา ใครมาวอนขอ หลวงพ่อท่านมีเมตตา ปกป้องคุ้มครองรักษา เด่นสง่ากว่า200 ปี เรื่องเล่ากล่าวขานตำนานครั้งก่อนถิ่นนี้คือที่พักนอนชวนให้อาวรณ์สะท้อนฤดีณบ้านพึ่งรวงที่พักทัพหลวงสงครามกรุงศรี เอกาน้องพระภูมิของพระองค์ดำจดจำทั่วหน้า ที่วัดพึ่งรวงมีหลวงพ่อใหญ่คอยอวยลูกกราบขอพรพ่อรวยด้วยบารมีช่วยชี้นำพาพระครูสมยศเจ้าอาวาสนำพัฒนา คือพระผู้มีเมตตาศิษย์หลวงพ่อรวยช่วยให้รุ่งเรือง มาวัดพึ่ง วงกราบหลวงพ่อใหญ่ ขอบารมีเทพไทย ช่วยดลใจ ขอให้ฟูเฟื่อง จงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่ามีฝืดเคือง ขอบารมีคุ้มเมืองวอนหลวงพ่อรวย ช่วยลูกสม ใจ
ก็ได้ดอกไม้เพื่อไปสักการะแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตามเลยค่ะ
ที่วัดพึ่งรวง มีหลวงพ่อใหญ่คอยอวย ลูกกราบขอ พรพ่อรวย ด้วยบารมีช่วยชี้นำพา พระครูสมยศเจ้าอาวาสนักพัฒนา คือพระผู้มีเมตตาศิษย์หลวงพ่อรวย ช่วยให้รุ่งเรือง มาวัดพึ่งรวงกราบหลวงพ่อใหญ่ ขอบารมีเทพไทย ช่วยดลใจ ขอให้ฟูเฟื่อง จงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่ามี ฝืดเคือง ขอบารมีคุ้มเมืองวอนหลวงพ่อรวย ช่วยลูกสม ใจ
สาธุสาธุขอกราบขอพร พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนงขึ้นสวรรค์นิพพาน ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวและเพื่อนๆที่มาดู Dalik Channel ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญทุกคนหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ สาธุสาธุสาธุ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Dalik Channel ด้วยนะคะ มีคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมนะคะ